หรือจะมีคนใช้ช่องทางธรรมชาติ เพราะไอ้ช่องทางธรรมชาติเนี่ยมันใกล้จะได้กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วพอช่องทางธรรมชาติมันเปิด มันก็อาจจะมีแมวลอดออกช่องทางธรรมชาติ จะแมวเป็นแมวเป็นหมาหรืออะไรก็แล้วแต่ พวกนี้มันชอบช่องทางธรรมชาติเพราะศาลนั้นไต่สวนว่าศาลมีอำนาจในการไต่สวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติม ความปรากฏต่อศาลแล้วศาลมีอำนาจในการที่จะนำมาพิจารณาได้เอง คนที่หนาวหนาวร้อนร้อนมากที่สุดเป็นใครพี่น้องครับ ไม่ใช่แค่ทักษิณชินวัตรนะพี่น้องย้อนกลับไป 12 คนที่ถูกปปช.ชี้มูลไต่สวน มันไม่ใช่แค่ 12 คนเท่านั้นที่ต้องไต่สวน มันรวมถึงการใช้วิญญาณของปลัดกระทรวงยุติธรรมพอ 90 วันเนี่ยคนที่ต้องรับผิดชอบคือปลัดกระทรวงยุติธรรมใช่ไม่ใช่ แล้วพอครบ 120 วัน คนที่ต้องรับผิดชอบคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องไงดังนั้นนี่พอศาลบอกไต่สวนเอง คนที่หายไป2คนตอนนี้คือทวีสอดส่องกับปลัดกระทรวงยุติธรรม ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนเงียบปากไปเลยเพราะเมื่อศาลไต่สวนแล้วพบว่าเป็นการใช้ดุลพินิจที่ร่วมกันในการกำหนดโทษบังคับโทษไม่ตรงตามคำพิพากษาอธิบดีกรมราชทัณฑ์คุณสหการเพชรนรินทร์ตอนนี้ไม่ต้องดิ้นแล้วครับ มันถูกรัดโดยคำพิพากษาไปแล้วถูกรัดโดยคำสั่งของศาลไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยคุณสหการเพชรนรินทร์นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ แพทย์ที่ทำการรักษาผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพพยาบาลคนหนึ่งไม่ยอมปรากฏใบหน้าให้เห็นรวมกันแล้ว 12 คนที่ปปช.ได้ชี้มูลความผิดมาเบื้องต้น ไม่ใช่แค่ 12 คนเท่านั้น รอบนี้มันจะบวกเพิ่มอีกหลายคนใช่ไม่ใช่พี่น้องครับ ความปรากฏแก่ศาลจึงไม่ใช่แค่ที่พี่ชาญชัยอิสระเสนารักษ์ไปยื่น อันนั้นอาจจะเป็นองค์ประกอบหลัก แต่ศาลสามารถพิจารณาข้อมูลจากสังคมทางอื่นทางหนึ่งทางใดเป็นองค์ประกอบด้วยก็ได้ใช่ไม่ใช่ กรณีทักษิณติดคุกไม่ใช่แค่ข้าราชการที่เกี่ยว มันจะยามไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอย่างที่ผมเล่ามา แต่ส่วนหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ สถานะทักษิณชินวัตรเขาก็รู้ว่าเขาจะโดนอะไรบ้าง เขาถึงไปคุยกับอันวาอิบราฮิม เขาถึงไปบอกอันวาอิบราฮิมว่าให้ตั้งเขาเป็นประธานที่ปรึกษาพิเศษประธานอาเซียน ซึ่งจะเป็นช่องทางเดียวที่สามารถไม่ต้องใช้ช่องทางธรรมชาติได้